เปลี่ยนจอโน้ตบุ๊กครับ รับประกันศูนย์แต่ช้าเกินครับ เลยซื้อจอมาเปลี่ยนเอง สภาพจอแตก ก็เช็ครุ่นแล้วก็สั่งของมา LOQ สิบห้า ไอ เอ เอ็กซ์ เก้า Gaming ก่อนอื่นก็มาปิดเครื่องครับ แล้วก็มาถอดน็อตด้านหลัง จอ สิบห้าจุดหก นิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ สี่สิบ พิน ตรงนี้ดูให้ดีครับ ตรงไหนน็อตสั้นน็อตยาว รู้สึกว่าสามตัวล่างครับจะเป็นน็อตสั้นหมด นอกนั้นน็อตยาวเท่ากันหมดครับ จำความยาวน็อตนะครับ เวลาใส่กลับจะได้ไม่ใส่ผิด เดี๋ยวรู้เรื่องครับโน้ตบุ๊กสามสิบใบเทาจะรอดไหม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง แล้วก็หาการ์ดอะไรบางๆมาแงะครับ แงะไปรอบๆเลยครับ แงะแล้วก็ยกฝาหลังออกมาได้เลย คราวนี้ก็มาไล่หาขั้วแบตนะครับ เราต้องถอดแบตเตอรี่ก่อนครับ ตอนเราใส่จอไปมันจะได้ไม่ช็อต ก็ไล่หาขั้วแบตแล้วก็ถอดปลั๊กขั้วแบตออกครับ ถอดปลั๊กแล้วก็ฝาใส่กลับไปเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องใส่ลงล็อกก่อนก็ได้ จากนั้นมาเปิดเครื่องดูครับ ถ้าไม่ติดก็แสดงว่าถูกแล้ว แล้วก็มางัดขอบจอครับ ใช้การ์ดงัดเหมือนเดิมครับ งัดไปรอบๆ เรื่องอื่นไม่รู้ครับ เรื่องงัดสู้ตาย แล้วก็มาถอดขอบตรงนี้ด้านล่างนะครับ มันจะเป็น ถ้าไม่ถอดอันนี้จะยกขอบจอออกมาไม่ได้ แล้วก็มาแงะสายจอให้ออกจากรางของมันนะครับ แล้วก็ดึงขอบจอออกครับ ตรงนี้อาจจะติดกาวนิดหน่อยครับ ก็ใช้การ์ดแงะเหมือนเดิม จากนั้นก็มาดึงกาววางจอออกนะครับ หาไขควงเหล็กปลายแหลมหมุนๆออกมาแล้วก็ดึงออกมาครับ กาววางจอมันจะติดอยู่สองด้านครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ใหม่ อีกด้านนึงครับ ดึงออกมาเหมือนลอกแบตโทรศัพท์ครับ เหมือนเปลี่ยนแบตโทรศัพท์มันจะมีกาววางอยู่ กาวเป็นเส้นบางๆ แล้วก็พลิกจอกลับมาได้เลย แล้วก็มาดึงสติกเกอร์ตรงนี้ออก แล้วก็เอาจอใหม่มา วางเข้าไปตำแหน่งเดิมครับ จอนี้ สี่สิบ พินนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เนี่ยครับ มันจะมีเหล็กล็อกอยู่ ใส่เสร็จก็ติดสติกเกอร์กลับไปครับ แล้วกาวที่เราลอกมาวางใหม่ครับ ซ้ายขวาเหมือนเดิม แล้วก็พลิกจอเข้าไปมันจะตรงร่องของมันพอดีครับ แล้วก็ใส่ขอบจอกลับไป ก็จัดสายให้เข้าตามทางที่มันเดินมาเหมือนเดิม ก็ไล่บีบไปครับ มันจะลงเรียบ เหมือนเดิมครับ ลองเปิดลองปิดดู แล้วก็ใส่ก้านนี้เข้าไปครับ จากนั้นก็มาประกอบแบตเข้าไป แล้วก็ลองเปิดดูก่อน
โอ้ย Lenovo ปิดก่อนนะ นอน เอาละ
มาทำความสะอาดพัดลมนิดหน่อย แล้วก็ใส่ฝาหลังกลับไปครับ แล้วก็ประกอบน็อตกลับไปเหมือนเดิม จากนั้นมาเปิดดูครับ
ว่ามันจะติดนานจังเลยใจแป๊บๆเลย
เปลี่ยนไม่ยากครับ
เสร็จแล้ว Lenovo
เปลี่ยนจอโทรศัพท์ง่ายกว่าเออ
LOQ
เปลี่ยนง่ายกว่าจอโทรศัพท์ครับ
เราจะเปิดมันจะขึ้นได้ สิบห้า เอ็กซ์ เอ เก้า บี
เครื่องนี้ประกันศูนย์ครับ แต่รอซ่อมไม่ไหวครับ นานเกิน เลยเปลี่ยนเอง